สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะทำการ blind test นะครับกับสายสัญญาณ rca ที่เชื่อมต่อกับลำโพงนะครับ ที่อยู่ในมือพี่อันนะครับ ก็จะเป็นสายนะครับ อย่างแรกนะจ๊ะสายแถมนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือสายของ ugreen นะจ๊ะก็เห็นไหมครับจะมีความแตกต่างมากขึ้นมานะครับ และสุดท้ายนะจ๊ะนี่สายของ canare นะครับนี่ Make in Japan นะจ๊ะอย่างดีนะจ๊ะเห็นไหมครับ มาดูใกล้ๆ เดี๋ยวดูนะครับว่าถ้าเกิดเชื่อมนะครับ ผ่านลำโพงมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมนะครับ ใช้ทั่วไปก็ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลองดูสิถ้าเกิดเพิ่มขึ้นมานะครับ เสียงมันก็จะต่างนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพี่อันจะให้ฟังนะครับ และก็คลิปนี้ยังไม่มีเฉลยนะจ๊ะอันนี้เป็นคลิปที่สองพี่อันทำไว้สามคลิปนะครับ คลิปเฉลยนะครับ อยู่อันที่สามนะจ๊ะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยครับ
ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออกรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะโบยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ เธอไม่ต้องไปคิดอะไร เป็นตัวเองอย่ามัวเป็นใคร มีคนอีกเยอะที่พร้อมจะอยู่ข้างเธอตรงนี้ เพราะฉะนั้นเธอไม่เป็นไร Everything will be alright. This is your life มันไม่ได้เป็นของใคร Yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. เหนื่อยไหม กับทุกสายตาที่ทำ you feeling down yeah เหนื่อยไหม กับคำพูดที่คอยทำให้เสียใจ ให้เสียทุกความมั่นใจเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเธอก็รู้มันดีกว่าใคร อย่าได้ไปเอามันเข้ามาเก็บในใจ มีแค่เธอที่เป็นเธอได้ ทุกคนมีคุณค่าข้างใน อย่าลืมบอกตัวเองไว้ ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออกรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะโบยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออกรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะโบยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ เธอไม่ต้องไปคิดอะไร เป็นตัวเองอย่ามัวเป็นใคร มีคนอีกเยอะที่พร้อมจะอยู่ข้างเธอตรงนี้ เพราะฉะนั้นเธอไไม่เป็นไร Everything will be alright. This is your life มันไม่ได้เป็นของใคร Yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. เหนื่อยไหม กับทุกสายตาที่ทำ you feeling down yeah เหนื่อยไหม กับคำพูดที่คอยทำให้เสียใจ ให้เสียทุกความมั่นใจเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเธอก็รู้มันดีกว่าใคร อย่าได้ไปเอามันเข้ามาเก็บในใจ มีแค่เธอที่เป็นเธอได้ทุกคนมีคุณค่าข้างใน อย่าลืมบอกตัวเองไว้ ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออบรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะปล่อยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออบรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะปล่อยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ เธอไม่ต้องไปคิดอะไร เป็นตัวเองอย่ามัวเป็นใคร มีคนอีกเยอะที่พร้อมจะอยู่ข้างเธอตรงนี้ เพราะฉะนั้นเธอไม่เป็นไร Everything will be alright. This is your life มันไม่ได้เป็นของใคร Yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. เหนื่อยไหม กับทุกสายตาที่ทำ you feeling down yeah เหนื่อยไหม กับคำพูดที่คอยทำให้เสียใจ ให้เสียทุกความมั่นใจเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเธอก็รู้มันดีกว่าใคร อย่าได้ไปเอามันเข้ามาเก็บในใจ มีแค่เธอที่เป็นเธอได้ทุกคนมีคุณค่าข้างใน อย่าลืมบอกตัวเองไว้ ตอนแสงไฟฉายสว่างที่เธอ จงออบรับมันด้วยความประทับใจ วันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอีกไหม อย่ากลัวที่จะปล่อยบินออกไป โลกช่างกว้างใหญ่อย่าให้ใครกักขังเธอ